ซัดกันนัวเลยค่ะแน็กชาลีเปิดวอจวกแรงแก่แล้วคิดไม่ได้หลังพี่ชายโผล่ป้องสี่ป้ายันไม่ได้เกาะน้องกินค่ะ เรื่องราวนี้ต้องบอกว่ามันร้าวลึกเกินจะเยียวยาแล้วค่ะสำหรับมหากาพย์ศึกสายเลือดตระกูลไตรรัตน์ที่พ่นไฟใส่กันไม่หยุดล่าสุดค่ะหลังจากที่ทนายนิด้าซึ่งเป็นทนายฝั่งพี่สาวสี่คนของแน็กชาลี ได้ออกมาเปิดเผยว่าพี่สาวทั้งสี่คนถูกแน็กฟ้องหมิ่นประมาทโดยโฆษณา ซึ่งก็ต้องรอดูความคืบหน้าในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ถ้าศาลเมตตายกฟ้องก็ถือว่าเป็นบุญของพี่สาวแน็กทั้งสี่คนพร้อมกับลั่นค่ะว่าแน็กไม่เรียกเงินแต่ว่าต้องการให้จำคุกอย่างเดียวซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยจากทนายนิด้าก็ทำให้ทัวร์ลงทั้งสองฝ่ายค่ะด้านเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดค่ะก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวดังกล่าว ก็ทำให้พี่ตึงค่ะพี่ชายคนโตของแน็กชาลีเข้ามาคอมเมนต์ชี้แจงแทนสี่สาวโดยระบุค่ะว่าอันนี้เนี่ยขออนุญาตชี้แจงเท่าที่ชี้แจงได้นะครับและใครที่แสดงความคิดเห็นเกินเลยเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือให้ร้ายผมจะแคปหลักฐานเก็บไว้แล้วขอใช้สิทธิ์ปกป้องตามกฎหมายนะครับคดีอยู่ในการพิจารณาของศาลฉะนั้นอย่าคิดไปเองเออเองการตัดสินขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลครับ ว่ากันไปตามหลักฐานข้อเท็จจริง ทางฝั่งสี่ป้าเป็นผู้ถูกฟ้องหรือว่าฝ่ายจำเลย คดีอยู่ในศาลมาจะครบปีแล้วไม่มีใครอยากหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บตัวหรอกครับเอาจริงคนที่โดนขู่ว่าจะเอาติดคุกอะไรแบบนี้เนี่ยมันเสียขวัญนะครับ ไหนวันดีคืนดีจะโดนไซเบอร์บูลลี่ทัวร์ลงมันไม่โอเคหรอกครับ เรื่องที่ว่าเลี้ยงดูอะไรนั่นเนี่ยก็ว่ากันไปด้วยข้อเท็จจริงดีกว่าผมแปะผลงานหนังของคุณชาลีตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกกาลครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่าตัวหลักหมื่น ทิ้งเวลาไปเกือบสิบปีมาดังตอนแฟนฉันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนนั้นพี่ๆก็เรียนจบกันหมดแล้วและจะมาบอกว่าเลี้ยงดูส่งเสียมันก็เกินไปแล้วคุณเนี่ยลองดูในตารางได้บางปีไม่มีผลงานถ้าคนอื่นไม่ทำงานกันจะเอาที่ไหนอยู่กินครับเขาเพิ่งจะมามีรายได้เยอะๆตอนกระแส TikTok บูมเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนี่เองซึ่งสี่ป้าเนี่ยก็ไปร่วมงานกับเขาอยู่ในช่วง สองถึงสาม ปีบางคนไปร่วมงานไม่ถึงปีด้วยซ้ำก็ทำงานแลกเงินครับพอทำงานแล้วมันมีปัญหากันร่วมงานกันไม่ได้ก็แค่แยกทางกันเท่านั้นเองส่วนเรื่องที่มีคนพูดว่าก็เงินมันคมประทานโทษนะครับคือถ้าฝั่งสี่ป้ามีคนไปโกงเงินเขาหรือเรามีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียอันนั้นเนี่ยก็ว่าได้ครับแต่ว่าเราไม่มีอาจจะบางคนที่รับความช่วยเหลือมาบ้างหลักพันหลักหมื่นเป็นครั้งคราว แต่โดยรวมทุกคนก็ทำมาหากินมีงานของตัวเองจ่ายค่ากินค่าอยู่กันเองครับ และคือส่วนตัวจริงๆมันไม่โอเคเลยนะที่สื่อให้พื้นที่คนหนึ่งแล้วพาดพิงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นการชี้เป้าให้ทัวร์มาลงนั่นแหละแล้วอีกฝั่งก็รับกันไปเต็มๆแถมประเด็นเรื่องหยุมหยิมดราม่าแปลกๆซึ่งนี่ก็ได้แต่ถอนหายใจคุณภาพสื่อมีแค่นี้หรอ งานนี้ค่ะทำเอาแน็กชาลีเดือดจัดเข้ามาคอมเมนต์สวนกลับทันทีใต้คอมเมนต์พี่ชายค่ะว่าก็เล่าให้เขาฟังด้วยสิว่าปกติเนี่ยไม่ได้สนิทกับพี่น้องสักเท่าไหร่นานๆจะเจอกันทีวงเล็บแต่ช่วงหลังนี้ประชุมกันบ่อยเนาะดีใจที่ทำให้พี่ๆได้รักกันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาไปอาศัยห้องน้องแท้ๆคนไหนเป็นปีแล้วเหมือนจะไม่ได้ช่วยออกค่าอะไรเลยหรอจนน้องคนไหนนะที่ต้องมาพูดกับแม่กับแน็กด่าลับหลังกันเองแต่ว่าตอนนี้รักกันมากเฉยเลยงงเลยน้องเล็กสุดอย่างผมก็ไม่ชอบให้พี่ๆต้องทะเลาะกันก็เลยต้องมาจ่ายค่าห้องให้เป็นแสน อายุก็ตั้งเท่าไหร่แล้วนะตึงเอ้ยอยู่เงียบๆไม่ยุ่งด้วยจะออกมายุ่งทำไมแปลกจริงๆพวกชอบเขียนชอบอะไรแบบนี้หรอไปเขียนเรื่องดีๆเถอะไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีปัญหาไม่เคยเจอไม่ได้รับรู้อยู่ๆก็มารวมตัวกันเฉยเลยขอโทษนะพอดีทวงบุญคุณอยู่เงียบๆเถอะตึง ซึ่งเรื่องก็ยังไม่จบค่ะเพราะด้านพี่ตึงก็เม้นสวนกลับเดือดค่ะว่าคุณชาลีมาพาดพิงผมเรื่องของเงินทองผมขอชี้แจงดังนี้นะครับคุณมาพาดพิงผมเรื่องเงินนี่อะไรเรื่องเงินบริษัทชาลีมิวสิกที่เคยเอาชื่อผมเข้าบริษัทไปเป็นกรรมการแต่ไม่เคยจ่ายเงินเดือนให้นี่คืออะไรหรอฮะไหนจะช่วงที่ผมเคยช่วยงานคุณโดยไม่รับเงินเดือนอยู่หลายปีจะมีก็แม่แบ่งให้บ้างนานๆทีไม่ได้เยอะอะไรหลักพัน ส่วนเรื่องที่พักห้องนั้นเนี่ยผมไปอยู่กับน้องอีกคนนึงซึ่งการย้ายไปอยู่ก็เกิดจากการทุบบ้านที่เคยเป็นของครอบครัวแล้วผมก็ต้องย้ายไปใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ซึ่งก็มีการโอนกรรมสิทธิ์ชื่อจากแม่ให้คุณแล้วผมจะไปทำอะไรได้คุณเองก็เป็นคนที่เรียกสมาชิกในบ้านมานั่งรวมโต๊ะกันแล้วพูดเองด้วยซ้ำว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้ทุกคนอยู่ที่โชคชัยสี่ซึ่งสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วซึ่งเอาจริงผมไม่อยากจะพูดถึงประเด็นนี้ออกสื่อเลยเพราะว่ามันกระทบหลายคนแต่ในเมื่อคุณถามมาผมก็ตอบนะเรื่องห้องเอาจริงคุณอุดหนุนเงินให้เจ้าของห้องไม่ควรจะมาทวงกับผมนะตอนผมอยู่ผมก็จ่ายส่วนกลางบางทีผมก็ช่วยจ่ายค่าห้องเดือนละ ห้าพัน ให้กับเจ้าของห้องซึ่งผมได้ย้ายออกจากตรงนั้นมาสองปีแล้วครับทุกวันนี้ก็เช่าห้องอยู่เอง ไม่ได้ไปรบกวนเงินคุณครับ เรื่องบริษัทชาลีมิวสิกที่ว่าเอาชื่อผมเข้าไปเป็นกรรมการบริษัท ชาลีมิวสิกแต่ไม่เคยจ่ายเงินเดือนให้ผม สองถึงสาม ปี จริงๆนี่เช็คหลักฐานกับทางสรรพากรได้นะครับมันมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผมโดนสรรพากรแจ้งยอดภาษีเกิน เป็นตัวเลขเดือนละ สองหมื่นแปดพัน บาทไม่เคยเข้าบัญชีผมจริงเลยจนผมก็งงเพราะว่ารายได้จริงในปีนั้นของผมยอดมันไม่ถึงแล้วทีแรกทางบริษัทคุณจะไม่ช่วยรับผิดชอบ ยอดภาษีบุคคลที่เกินมาให้ด้วยซ้ำจนผมก็ต้องไปคุยเคลียร์กับทางบริษัทของคุณถึงจะเคลียร์ให้ปีถัดมาก็ไม่จ่ายภาษีผมยังโดนภาษีย้อนหลังอยู่เลยจริงๆเรื่องพวกนี้เช็คข้อมูลกับทางสรรพากรได้นะฮะ ในขณะที่แน็กชาลีค่ะก็ยังไม่จบ โพสต์เดือดเลยค่ะว่าอายุเนี่ยก็เยอะกันหมดแล้วคิดกันไม่ได้รวมตัวกันก็ตั้งหลายหัวอยู่กันเงียบๆชีวิตก็ดีอยู่แล้วชอบสร้างกระแสมากนักสุดท้ายกระแสคงไม่ดีแบบที่ประชุมกันไว้ก็เลยทำให้มีเรื่องเครียด พานโทษคนอื่นไปเรื่อยทำไมไม่โทษตัวเองกับทนายของตัวเองบ้างว่าไม่ต้องพูด หรือคิดดีๆว่ารอบนี้กระแสมันเกิดจากอะไรที่ทำให้ต้องมาเครียดกันอยู่แบบนี้จะได้ไม่ต้องพานโทษคนอื่นไปเรื่อย มีคำพูดดีๆสวยๆกว่านี้เยอะที่จะพูดแต่ถ้าชอบให้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็เอาใหม่นะสลับสลับกันไปกระแสดีบ้างไม่ดีบ้างและเตือนใครที่จะพิมพ์อะไรก็ระวังเอาไว้ด้วยนะครับบางคนยิ่งหิวหิวเงินอยู่เดี๋ยวจะต้องมาเสียเงินเสียเวลาโดยใช่เหตุเพราะว่าเรื่องไร้สาระแบบนี้ดูให้เป็นเรื่องตลกตลกออนไลน์ เสียเวลาชีวิตเล่นๆกันไปก็พอนะครับขออภัยทุกๆคนด้วยที่ข่าวไม่มีประโยชน์แบบนี้มารบกวนชีวิตหลายๆคนค่ะซึ่งนี่ค่ะก็คือสิ่งที่ทางพี่น้องมีการฉะกันไปฉะกันมาก็เรียกได้ว่าเดือดจริงๆคุณผู้ชมยังไงเนี่ยก็ขอฟังแบบเงียบๆดีกว่าแล้วก็รอให้ศาลเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นค่ะพวกเรามีเสียเงินแน่เลยค่ะ